ในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยนะคะคนสูงอายุเขาก็กลัวกันนะคะก็มีการฉีดวัคซีนกันไปล่าสุดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.เขาจัดทำเป็นพม.โพค่ะ
อืม
พม.โพนะคะ60 plus ฝ่าวิกฤตโควิด -19 สู่วิถีถัดไปหรือว่า next normal เพื่อเอาข้อมูลที่ทันเหตุการณ์เนี่ยมาใช้จัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายและก็ออกมาตรการให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนและสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ คุณพัชรีอารยกุลปลัดกระทรวงพม.เนี่ยนะคะบอกว่าท่านเป็นประธานแถลงข่าวเลยนะคะท่านเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าพม.โพ60 plus ฝ่าวิกฤตโควิด -19 สู่วิถีถัดไป next normal เนี่ย เขาจะทำผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting นะคะท่านแถลงผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ที่ห้องประชุมชั้น 8 นะคะของกระทรวงพม.นี่แหละค่ะเนื่องจากว่าเล็งเห็นค่ะว่าความสำคัญของข้อมูลที่ทันกับเหตุการณ์ปัจจุบันที่จะนำมาใช้ในการกำหนดนโยบายและให้บริการประชาชนเนี่ยนะคะจึงได้จัดกิจกรรมวัดอุณหภูมิทางสังคมหรือพม.โพโดยสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 1-11 ร่วมกับนิด้าโพลค่ะจัดทำเรื่อง 60 plus ฝ่าวิกฤตโควิด -19 สู่ วิถีถัดไป next normal นะคะเนื่องจากกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยมีมากถึง 11 ล้าน8แสนคนคิดเป็นร้อยละ 17.9 ของประชากรทั้งประเทศ โดยเลือกสำรวจความคิดเห็นของผู้สูงอายุที่มีต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 รวมทั้งผลกระทบและความต้องการของผู้สูงอายุใน 5 มิติได้แก่ด้านสุขภาพกายสุขภาพจิตเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีพบว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 มากถึงร้อยละ 90 คือเกิดความเครียดวิตกกังวล
อืมครับ
ร้อยละ 59.32 รายได้ลดลง
อืม
มีภาระค่าใช้จ่ายหนี้สินมากขึ้นร้อยละ 47.86 การออกไปพบปะสังสรรค์การทำกิจกรรมนอกบ้านเนี่ยลดน้อยลงนะคะสิ่งที่ผู้สูงอายุวิตกกังวลในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 มากที่สุด 3 อันดับแรกได้แก่เกิดความเครียดและกังวลว่าจะติดเชื้อ
อืม
ตามมาด้วยรายได้รายจ่ายและภาระหนี้สินส่วนอันดับที่ 3 คือการทำมาหาเลี้ยงชีพและการประกอบอาชีพนะคะ สำหรับวิธีการรับมือสถานการณ์ร้อยละ 86.5 ผู้สูงอายุบอกว่าติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดนะคะโดยเฉพาะการแพร่ระบาดเนี่ยนะคะร้อยละ 81.2 ติดตามนโยบายมาตรการควบคุมของรัฐร้อยละ 51.98 ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 สิ่งที่ผู้สูงอายุต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด 3 อันดับแรกคือการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ค่ะ
อืม
แล้วก็ช่วยฟื้นฟูเยียวยาเช่นการจ่ายเงินเยียวยาการชดเชยการสร้างงานการสร้างอาชีพและก็เรื่องอาหารเรื่องยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มที่พักอาศัยที่ถูกสุขลักษณะหน้ากากอนามัยเจลล้างมือนะคะนี่คือสิ่งที่ต้องการและสิ่งที่อยากให้กระทรวงพม.ช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูมากที่สุดผู้สูงอายุบอกว่า คือ ให้สามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือได้สะดวกรวดเร็วทันเวลา
อืม
และก็ตามมาด้วยการส่งเสริมการมีงานทำพัฒนาทักษะ อาชีพตามความถนัดตามความสนใจและเพิ่มวงเงินกู้ยืมเงินกองทุนประกอบอาชีพ สำหรับผู้สูงอายุด้วยนะคะ
อืม
นอกจากนี้ยังเสนอแนะให้เพิ่มสิทธิหรือว่าสวัสดิการของผู้สูงอายุด้วยส่งเสริมการประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้และก็อำนวยความสะดวกในการรับบริการทางการแพทย์ที่รวดเร็วในการเข้ารับการรักษา ก็จะเห็นว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีความเสี่ยงนะคะแต่ว่าสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของ COVID -19 ได้และก็วางแผนปฏิบัติตัวไปสู่วิถีถัดไปหรือว่า next normal ที่มีการเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตจากเดิมก็ใส่ใจป้องกันดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นซึ่งกระทรวงพม.จะนำผลสำรวจนี้ไปดำเนินการนะคะกำหนดเป็นนโยบายเลยค่ะให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุในอนาคตต่อไปคุณสุจิตราพิทยานรเศรษฐ์นะคะท่านอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุบอกว่า คือกล่าวในช่วงที่มีการบรรยายนะคะเรื่องทิศทางการกำหนดนโยบายจากผลการสำรวจถึงกรณีผู้สูงอายุที่เกษียณแล้ว แต่ยังมีความรู้มีความสามารถมีความพร้อมในการทำงานและยังสามารถเข้าร่วมโครงการคลังปัญญาผู้สูงอายุเพื่อร่วมถ่ายทอดภูมิปัญญาและองค์ความรู้ของผู้สูงอายุที่มีประสบการณ์ในการทำงานเปลี่ยนเกษียณเป็นพลังผลักดันให้ผู้สูงอายุนั้นมีส่วนร่วมและก็ส่งเสริมศักยภาพให้มีประโยชน์มากยิ่งขึ้นค่ะ
เรียกว่าเป็น ผลสำรวจนะครับหรือว่าโพลที่น่าสนใจนะครับ น่าสนใจมากมีข้อมูลหลายอันที่สะท้อนข้อเท็จจริง แท้ทำให้เราได้ทราบว่าผู้สูงอายุเขากังวลเรื่องอะไรบ้าง
อืม
กลัวติดมาก
อืม
ผู้สูงอายุเนี่ยกลัวติดมากลูกหลานก็ต้องเข้าใจนะครับว่าผู้สูงอายุกลัวติด
อืม ค่ะ
ถ้าจะบอกว่าอย่ามาใกล้ยายนะอย่ามาใกล้ ย่านะอะไรเงี้ยไม่ใช่รังเกียจนะ
อืม
ไม่ใช่รังเกียจนะครับ
ก็กลัว
หรือขณะเดียวกันเราก็รักษาระยะห่างจากผู้สูงอายุพวกเราเองเนี่ยนะ
อืม อืมอืม
คือรัก แต่ว่ารักอยู่ห่างๆ
รักแหละ อืม
ตอนนี้จำเป็น
ใช่เอาละ
ถ้าไปคลุกคลีมากเราอาจจะนำเชื้อ
ค่ะ
ไปสู่ผู้สูงอายุก็เป็นได้
ค่ะ
นะครับ